สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครก็ได้ ราศีอะไร ลัคนาราศีอะไรได้หมดนะคะ ผู้อ่านไม่ดูตรงนั้นเนาะ ก็เป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ในใจตอนนี้แล้วกัน จากคนเก่าคนใหม่อะไรก็แล้วแต่ได้หมด <laughs> ดูซิว่าเขาคนนั้นเนี่ย มีแผนการอะไรในใจที่เกี่ยวข้องกับคุณ วางแผนอะไรเกี่ยวกับคุณไว้ไหมนะคะ Hermit Devil The Star Nine of Cups Eight of Pentacles Strength Knight of Pentacles โอ้ The Empress Nine of Cups ไพ่ออกมาดีนะเนี่ย King of Wands ถามว่าเขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณไหม มีแน่นอนตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เปิดออกมาคือเป็น The Hermit คือลักษณะคือ นิ่งเงียบแต่คิดนะ ไม่ใช่ว่านิ่งไปเฉยๆ ไม่ใช่ว่าเงียบไปเฉยๆ ไม่ใช่ไม่คิดอะไร นิ่งเงียบแต่ว่าคิดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด คิดอะไรอยู่ในหัว แล้วก็เหมือนเขาจะ คิดอะไรมากมายนะคะ คิดออกแล้วด้วยแหละ ว่าจะทำอะไรกับคุณในอนาคตหรืออยากจะทำอะไรกับคุณ มีการวางแผนเอาไว้นะคะ เขาดูค่อนข้างจะหมกมุ่นกับคุณอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงๆแล้ว ดูค่อนข้างที่จะหลงไหลได้ปลื้มคุณมากๆเลยอะ เขาค่อนข้างที่จะอย่างที่บอก มีความ หมกมุ่นค่อนข้างจริงจังกับคุณอะ จริงจังมากๆด้วยนะคะ สิ่งที่เขาคิดหรือแพลนเอาไว้ เกี่ยวกับคุณในอนาคตก็คือ เขา ผู้อ่านว่าเขาอะอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะทำงานมีการมีงานที่มั่นคง แล้วก็ มีงานที่มั่นคงแล้วก็มีเงินมากพอ คือกำลังพยายาม เขากำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ พยายามเก็บเงิน พยายามทำงาน แล้วก็อยากให้หน้าที่การงานเนี่ยมันดีขึ้น อยู่ในระดับที่แบบ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดอะไรมาก มีความมั่นคง มีความเสถียรมากพอ ถ้าตอนนี้เขายังแบบทำงานแบบเป็นตำแหน่งทั่วๆไป ธรรมดา ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากอยู่ในขั้นที่เป็น ระดับหัวหน้า ระดับบอสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะหัวหน้าอะไรก็แล้วแต่ แต่แบบ คืออยากให้มันเลื่อนขึ้นไปกว่านี้หน่อยอ่ะ คือตอนนี้เขายังรู้สึกว่า มันยังไม่โอเค ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนอะนะคะ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน แต่สำหรับตัวเขาอะเขามีความรู้สึกว่าอยากสูงขึ้นไปกว่านี้อีกหน่อย เขายังไม่โอเค เขายังรู้สึกว่ามันไม่มั่นคง มันยังไม่เสถียรพอ อยากพัฒนามากกว่านี้ อยากเติบโตมากกว่านี้ แล้วก็อยากเก็บเงินให้ได้มากกว่านี้ อยากจะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง มั่นอกมั่นใจในตัวเองที่จะสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจและดูแลได้ทั้งตัวเองและดูแลคุณได้ด้วย หรือว่าถ้าจะมีครอบครัว ก็จะได้ มีครอบครัวที่ สุขสบายอะค่ะ ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องของการเงิน ไม่ต้องเครียดวิ่งวุ่นหาเงินหัวหมุนอะไรอย่างเงี้ยผู้อ่านมีความรู้สึกอย่างนั้นอะนะ คือเขาต้องการความมั่นใจในตัวเองก่อน ต้องการให้ตัวเองมีความพร้อมมากๆ และเมื่อตอนนั้น เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ย เขาก็จะได้กล้าที่จะ ชวนคุณมาอยู่ด้วย เขาเนี่ย คุณเห็นเนาะ The Empress เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือตัวเต็งอันดับหนึ่งของเขา หรือจะพูดง่ายๆตอนนี้เขาก็ คิดเอาไว้แล้วล่ะว่าถ้าจะแต่งงาน ถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งก็ต้องเป็นคุณอะไม่น่าจะเป็นคนอื่นไปได้ คือไม่น่าจะผิดโผแล้วนะคะ เป็นตัวเต็งเป็น number one เป็นที่สุด เป็นหนึ่งเดียวของเขา คือคิดเอาไว้แล้ว แล้วคุณเนี่ยคือถูกอกถูกใจเขา มากที่สุด เท่าที่เขาเคยรู้จักมา เท่าที่เขาเคยพบเคยเจอใครเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยใช่ที่สุดแล้ว ก็อย่างที่บอกเขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยอะคือไม่รู้แหละว่าคุณจะใช่มากน้อยแค่ไหน แต่เขารู้สึกว่า มันใช่ อาจจะเพราะด้วยอารมณ์หลงด้วยหรือเปล่า กำลังรักกำลังหลง อะไรมันก็ใช่ไปหมด <laughs> ไม่หรอกนะ ก็ไพ่มันออกมาอย่างนี้ ไพ่มันออกมาดี เขาจริงจังกับคุณมากๆ คุณเห็นไหม แล้วเขาก็รู้สึกว่า เหมือนเขายอมคุณนะ เขายอมคุณมากกว่าคนอื่นๆ เขายอมคุณมากกว่าคนอื่นๆ เช่น ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะเคยคบหาใครมาค่ะ เขาอาจจะไม่เคยคิดเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ หรือการสร้างครอบครัว หรือ แม้แต่การใช้ชีวิตร่วมกันอะ เขาอาจจะไม่ได้ยอมใครมากขนาดนี้ก็ได้ แต่กับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาอยากยอม ยอมเพื่อให้คุณสบายใจ ยอมเพื่อให้คุณมีความสุข เพื่อที่คุณกับเขาอ่ะจะได้อยู่กันไปยาวๆ อยู่กันไปนานๆ แต่ในอนาคตของเขาอ่ะ มีคุณแน่นอน มีคุณอยู่ในนั้นแน่นอน แล้วเขายกให้คุณเป็นที่หนึ่ง เป็น number one ด้วย แล้วเขาอยากให้คุณสุขสบายนะ เขาอยากให้คุณเป็นแบบ เหมือนราชา เหมือนราชินีของเขาอะไรอย่างเงี้ย อยากให้คุณมีความสุขอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมีความคิดว่าเขาอยากจะดีขึ้นกว่านี้ ดีขึ้นในจุดที่เขารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้อะ ผู้อ่านว่าเป็นความคิดที่ดีนะ แล้วมันไม่ใช่แค่ความคิดแบบเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะ เป็นความคิดที่เหมือนกับไตร่ตรองใช้สติดีแล้วอะไม่ใช่แบบว่า เพ้อฝันไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คิดจากสมองด้วย คิดจากสมอง ไม่ใช่คิดจากอารมณ์สุนทรี <laughs> แบบว่า ฝันกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เหมือนเขาไตร่ตรองดีแล้ว คิดออกมาจากหัวสมองของเขา ใช้สติ ใช้ความคิดมากกว่าใช้อารมณ์ Attraction Let go of control issue ว่ารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาอะ กำลังหลงคุณหรือว่าคลั่งไคล้ในตัวคุณ แล้วเขาก็เหมือนแบบบางครั้งอะมันควบคุมตัวเองไม่ได้ คิดถึงมากอยากเจอมากอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องดึงสติตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่บางครั้งมันก็ทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป หลงก็ปล่อยให้หลงไปแต่ก็ นั่นแหละแต่ถ้าเขาแบบมัวลุ่มหลงคุณอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาก็จะไม่มีกระจิตกระใจไปทำเรื่องอื่นไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งนะคะเขาก็เลยต้องดึงสติต้องกลับมาอยู่กับตัวเองต้องแบบต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุยกับคุณทุกวันหรือว่าไปเจอคุณทุกวันไปหาคุณทุกวันเขาจะยิ่งหลงไหลได้ปลื้มยิ่งคลั่งไคล้คุณเขาก็เลยบางครั้งนะบางครั้งเขาต้องเฟดตัวออกมาหรือว่า อาจจะนิ่งไปบ้างเงียบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาใช้สมาธิ เพื่อให้ตัวเองมีสมาธิจดจ่ออยู่กับตัวเองบ้างอย่าไปจดจ่ออยู่กับคุณเกินไปSoulmate เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาอะนะคะ เป็นเนื้อคู่เป็นคนที่ใช่ แล้วคุณสองคนเนี่ยเอาจริงๆก็มีความเป็นเนื้อคู่กันอยู่เหมือนกัน มีความเป็นเนื้อคู่นะคะ มีความเป็นโซเมทเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดี ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะ โอเค ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะคือเดี๋ยวนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ที่ผู้อ่านบอกว่ามันค่อนข้างเป็นในทิศทางที่ดีทำไมต้องใช้คำว่าค่อนข้างเพราะถ้าตามที่เราดูกันเนี่ย คือมันเป็นแค่แผนไง มันเป็นแค่แผนของเขาที่เขาวางเอาไว้แต่ทีเนี้ยเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างน้อยๆเนี่ยความคิดของเขา หรือ แผนที่เขาวางไว้เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีดีมากๆด้วย มันก็มีชัยไปแล้วเนาะครึ่งหนึ่งนะคะที่เหลือก็คืออยู่ที่ การกระทำของคนสองคนการปฏิบัติตัวของคนสองคนก็คือคุณกับเขาที่คบหากันเนี่ย จะประคับประคองความรักให้ไปในทิศทางไหน อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับคุณสองคนแล้วนะคะโอเคอ่ะจบจริงๆละคราวนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ